เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม MODERN WARSHIPS นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมจะมาสรุปการอัปเดตให้ฟังว่า MODERN WARSHIPS เนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้างในครั้งนี้ครับ ซึ่งอัปเดตรอบนี้นี่เรียกได้ว่าของใหม่ก็เยอะด่านก็โอเค คือมันเป็นอัปเดตที่ปรับปรุงไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะพร้อมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้ของก็ ถามว่าคือไอ้หน้าแต้มเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ของซื้อเนี่ยมีเยอะแน่ๆ เอาละกิจกรรมกับอัปเดตจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับการอัปเดตของ MODERN WARSHIPS นั่นเองครับผม มาดูอัปเดตอย่างแรกนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้ทุกคนก็จะรู้จักอยู่แล้วนั่นก็คือ Battle Pass ประจำเดือนนั่นเองฮะ ซึ่ง Battle Pass รอบนี้ฮะอัปเดตวันที่ หนึ่ง มิถุนาและจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนานั่นเองนะฮะ ดังนั้นฮะตอนนี้ของเด่นใน Battle Pass จะมีดังนี้นะฮะ สายฟรีที่เป็นช่องสีเขียวเนี่ยเนี่ยคือสายฟรีนะครับ สายฟรีของเด่นมีอะไรบ้างนะฮะสายฟรีหลักๆเลยจะมี สอง อย่างคือปืนแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเครื่องบินแล้วกันนะฮะปืนนะก็คือนี่เลย เป็นปืนของประเทศ อะไรเนี่ย ตุรกีนะฮะปืนของประเทศตุรกี ซึ่ง มันถามว่าดู damage น้อยๆเนี่ย เอาจริงๆนะ คือมันยิงออกหลายนัดมาก เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอตัวอย่างให้ดู ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิดีโอของทางการ Modern Modern Warship นั่นเอง ถามว่ามันโอเคไหม คือถ้า มันจะข้อเสียหนึ่งคือถ้าเรือเราโยกเยกอ่ะ มันจะทำให้การเล็งของเรามันอาจจะเคลื่อนไปได้นะทำให้ยิงไม่โดน คือมันยิงออกหลายนัดมากๆ และทีนี้คือ damage มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ คือมันต้องอาจจะต้องใส่หลายป้อม ถึงอาจจะแรง คือใส่สามป้อมอะถึงอาจจะแรง คือมันป้อมมันต้องใช้ป้อมเยอะๆไง มันเน้นคือเขาเรียกว่ามันเน้นสแปมฮะ คือด้วยความว่าระยะมันไกลแล้วก็เวลาเวลาบรรจุเนี่ยมันสั้นมาก คือวันบรรจุเนี่ยเพียงแค่ห้าวิเท่านั้น ห้าวิถึงหกวิ คือเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะ ถ้าเทียบกับปืนอื่นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะใน Battle Pass สายฟรีนั่นก็คือ เครื่องบินนั่นเองฮะ โครงการ เก้าศูนย์ห้า ชื่อเรือผมอ่านไม่ได้ฮะ คือเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก คืออ่าเครื่องบินลำนี้ฮะ มันจะมีขีปนาวุธอยู่ทั้งหมด หก ลูกเลยทีเดียว คือตามข้างหลังมาเลย ไอ้ข้างหลังไอ้ตรงข้างบนมันเนี่ย มันมีอยู่แท่นปล่อยอยู่หกแท่น มันก็ปล่อยได้หกแท่นเลยฮะ คือของแถมที่มันแถมมาให้คือ พี หกร้อย เอ่ออาวุธที่ขีปนาวุธที่โคตรจะแรง แล้วก็จะมีเครื่องยิงลูกระเบิดมาให้ฮะจำนวนสองแท่นยิงอยู่ข้างหลังเหมือนกัน เลยแท่นปล่อยขีปนาวุธนิดนึง และข้างหลังสุดนะก็คือปตอ อยู่ข้างหลังสุดเลยเนี่ยข้างหลังสุดนะปตอมีแค่อันเดียวนะ มีอันเดียว ไม่ได้มีสองอันเหมือนน้องมันนะ รุ่นน้องมันนะฮะมันจะมีปตอสองอันนะฮะ ไหนเปิดรุ่นน้องให้ดูนะอันนี้รุ่นน้องมันนะอันนี้รุ่นน้องมันจะมีปตอทั้งหมดสองอันนะคือด้านหน้ากับด้านหลัง แต่รุ่นพี่มันฮะรุ่นพี่มีแค่อันเดียว ต่อมาฮะคือ Battle Pass ของสายเติมนิดนึง Battle Pass ไม่ใช่ วี ไอ พี นะฮะคือ บัตรพรีเมียมระดับกลางอ่า ระดับกลางฮะของเด่นก็จะมีประมาณนี้นะ ของเด่นฮะคือเฮลิคอปเตอร์ อ่าเฮลิคอปเตอร์อันนี้เข้ามาใหม่นะเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์นี่ค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะเร็วมากๆเลยเนี่ยแปดสิบแปดน็อตเดี๋ยวเอาดิโคตรเร็วนะฮะจริงๆฮอแบบเร็วมากเลยลูกพี่ฮอเร็วกว่าเครื่องบินอีกอะ แปดสิบแปดน็อตฮะคือแบบโคตรเร็วอะแล้วแบบ ระยะการมองเนี่ยโคตรไกลด้วยคือเรียกว่าเน้นเปิดแผนที่ได้เลยนะฮะว่าง่ายๆ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์อันใหม่นะอันนี้ของประเทศรัสเซีย ต่อมาของเด่นอีกอย่างคือตอร์ปิโดนะอันนี้ตอร์ปิโดของประเทศ เกาหลี ซึ่งตอร์ปิโดลำนี้ฮะคือเรียกได้ว่า มันแรงอยู่นะจริงๆมันแรงมันแรงเอาเรื่องแต่โหลดนานนิดนึงนะโหลดคือถ้าไม่อัพเนี่ยคุณโหลดชาติหนึ่งเลยไปง่าย เรียกว่าถ้าใครไม่อัพนะฮะอยู่ยากตอร์ปิโดนี้ อ่ะและของเด่นของเด่นอีกอย่างหนึ่งอันนี้น่าจะอย่างสุดท้ายละคืออ่าเขาเรียกว่าอะไรปตอเลเซอร์นะอันนี้คือปืนป้องกันทางอากาศนะไม่ใช่ไม่ใช่ปืนลองนะอันนี้คือปืนป้องกันทางอากาศ คือผมไปดูตัวอย่างเนี่ยเลเซอร์มันออกเป็นสีแดงนะ คือเลเซอร์นี้นะมันเป็นของตุรกีฮะมันจะเป็นเลเซอร์ไฟฟ้าแล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนยิงเรดาร์อะว่าง่ายๆ คือแบบ โอเคนะโหลดโหลดก็โหลดก็กลางๆนะความเร็วโหลด damage ผมว่าโอเคอยู่ damage อ่ะค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวแต่พิสัยนะพิสัยมันสั้นไปนิดนึงนะคือด้วยความพิสัยเท่านี้เนี่ย มันอาจจะยิงไม่ทันนะว่าง่ายๆ ส่วนตัวผมนะก็ถือว่าอยากเอามาลองอยู่ว่ามันดีแค่ไหนกันเชียว ต่อมานะ Battle Pass อย่างสุดท้ายคือ Battle Pass วี ไอ พี คือระดับทองนั่นเองอ่า วี ไอ พี ห้าร้อยบาท ใครเติมก็เติมเลยจ้า ซึ่ง วี ไอ พี นะฮะเรียกได้ว่าของแถมที่มันจะแถมมาให้เนี่ยก็ค่อนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะอันดับแรกฮะ วี ไอ พี ถ้าคุณเติมปุ๊บคุณจะได้ของห้าอย่างดังนี้นะฮะ อย่างแรกฮะเป็นเครื่องบิน เอ สิบสี่ ฮะของอเมริกาที่อัปเกรดมาใหม่นะครับผม ซึ่งเครื่องบินลำนี้ฮะเป็นเครื่องบินจู่โจมนะคือเรียกได้ว่าอาวุธมันเนี่ยดูดิมหาบาลัยทั้งนั้นเลยนะฮะตั้งแต่ปืนกลนะฮะปืนกลอันนี้ก็คือแบบกระสุนดูดิ บรรจุในแมกกาซีนร้อยสามสิบนัดแล้วอ่ะคุณยิงไงให้หมดอ่ะแต่ข้อเสียมันฮะคือมันร้อนได้ ถ้ามันร้อนก็ต้องรอประมาณห้าวิกับสี่วินะฮะเพื่อให้มันหายร้อนแล้วค่อยยิงใหม่ ต่อมาเป็นขีปนาวุธมีทั้งหมดสองแบบนะฮะ อีกอย่างฮะก็คือมีเครื่องบินเอ่อเครื่องยิงลูกระเบิดด้วยสองอย่างเหมือนกันอีกเช่นเคย เรียกว่าเป็นเครื่องบิน เอ สิบ ที่เรียกได้ว่าก็ โอ พี อยู่นิดนึง แล้วข้อเสียมันเหรอผมบอกเลยแทบหายากคุณดูดิความเร็วก็เก้าสิบแล้วอะ แล้วไป ไอ after burner คือเรียกได้ว่าแบบเยอะมากเลยนะจริงๆ คือแบบยังไงอะมันมันมันดูเวอร์มากเลยอะ ต่อมาฮะเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวฮะเรามานั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกันบ้างดีกว่าซึ่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนี้มันไม่ใช่บินธรรมดาฮะมันติดขีปนาวุธมาด้วยฮะท่านผู้ชม คือแบบ ดูดิฮะ เนี่ย ลูกรักทั้งนั้น คือจะว่ายังไงดี เป็นเครื่องบินเชิงพาณิชย์ no no เป็นเครื่องบินการทหารใช่ฮะ มันจะมีขีปนาวุธอันนี้หนึ่งเซตฮะยิงหนึ่งเซตยิงออก ไม่แน่ใจว่ายิงออกกี่ลูกนะ แต่มันยิงออกสองครั้งนะฮะ จำนวนสองเซตเนี่ย และขีปนาวุธอีกอันหนึ่ง พร้อมกับเครื่องยิงลูกระเบิด ซึ่งผมจะขึ้นวิดีโอตัวอย่างให้ดูนะฮะ ก็โอเค มันก็ตามภาษาของราคา วี ไอ พี นะ ต่อมาฮะเป็นปืน เป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรของประเทศเยอรมนี เรียกว่าเป็นปืนกึ่งไฟฟ้านิดๆนะฮะ คือเรียกได้ว่า คุณดู damage มันดิ damage ไม่พอแถมก็โหลดเร็วมั้ง ผมว่าไม่มั้งหรอกมันโหลดช้าอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะฮะ ก็ แรงอะนั่นแหละนะตามภาษาฮะ ลายพราง อันนี้คือลายพรางกันใหม่ฮะ ลายพรางแดง นะขึ้นรูปตัวอย่าง ถุยขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูนะฮะ พร้อมกับฉายาฮะที่มีให้ทุกซีซั่นเช่นเคย อ่ะอันนี้คือ วี ไอ พี อ่ะอันนี้คือหมดแล้วสำหรับ Battle Pass นะ Battle Pass หมดเพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครมีปัญญาเติมก็เติมไปนะฮะผมไม่มีปัญญาก็ไม่เติมครับผม โอเค จบไปนะฮะกับ Battle Pass นะฮะโอเค ไปหัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่าหัวข้อที่สองครับผม และอัปเดตอย่างต่อมาอัปเดตที่สองฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คือใน พวกทางข่าวคือของเว็บไซต์ Modern เขาบอกมาว่า คือในร้านค้าเนี่ยมันมีปืนที่เอาใส่เข้ามาใหม่ เนี่ยเนี่ยอันนี้นะฮะ อันนี้คือปืนที่เขาเพิ่มเขาว่าเขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะ อาจจะอาจจะมีมาแล้ว แต่คืออาจจะเพิ่งเอามาใส่มาขายแบบนี้ก็ก็เป็นไปได้ ซึ่งโดยรวมผมว่านะ คือ ไอ้ปืนกระบอกเนี่ยมันมันบันเทิงมากเลยอ่ะคุณคุณดู damage นะ damage แค่พันสองนะ แต่แต่นัดต่อการยิงอะมันยิงไปแปดนัดนะผมเปิดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย อ่าคิดเล่นๆกันนะฮะน้องๆคิดเล่นๆนะฮะ อันนี้คือ damage พันสองใช่ไหมฮะพันสองฮะ คุณท่านผู้ชมฮะ อย่าลืมไปไปคูณด้วยแปดฮะ เก้าพันหกร้อยเก้าพันหกร้อยต่อป้อมฮะ เบิ่มเบิ่มสิฮะลูกพี่ เรียกได้ว่า มันมันน่ารำคาญมากนะคือคือดูระยะเวลา reload สิ มัน reload แค่สามวิคือมันโคตรเร็วเลย เอาแบบเร็วๆสุดนะ คือมันจะอยู่ใน tier สอง เนี่ย อันนี้สองวิ อันนี้คือเข้าใจ แต่อันนี้คือลูกพี่คืออะไรอ่ะ คือเน้นสแปมเลยอะไปง่ายๆแบบโหสแปมจะๆเลยอ่ะ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้ในในโหมดจัดอันดับนะ โหมดจัดอันดับรู้สึกว่าจะมีมาใหม่เหมือนกัน ไม่ใช่ร้านค้าฤดูกาลแล้วก็อุปกรณ์อ่า นี่ครับผม อ่าเฮลิคอปเตอร์ แซด หก ดี เอ บี เนี่ย อันนี้เขาว่ามาเหมือนกันนะมาใหม่ อ่ะนี่ อันนี้คือข้อมูลนะ ไม่มีไม่มีพวกปืนไม่มีพวกอะไรนะ คือมันเป็นแบบยังไงอะเหมือนขายโดรนโดรนโดรนสอดแนมอะ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์สอดแนมเฉยๆนะ ก็ดังนั้นฮะระยะการมองเห็นน่าจะโดน buff ไกลใช่ เก้าจุดหก ก็เท่านั้นแหละ <laughs> มันเห็นเท่านั้นแหละ ก็นั่นแหละฮะ โอเค เนี่ยหมดละของที่มีมาในนี้นะ ที่เหลือมันจะเป็นพวกอ่าพวกโปรไฟล์อะไรพวกนี้มากกว่า ผมไม่ค่อยลงลึกอะไรขนาดนั้น ไปเดี๋ยวเราไปหัวข้อที่น่าสนใจกว่านี้กันดีกว่า อย่างต่อมานะฮะ อย่างที่สามก็คือกิจกรรม S Style นะฮะอันนี้ ซึ่งกิจกรรมอันนี้นะครับผมว่าโอเคมากเลยนะ ถึงในหน้าเก็บแต้มเนี่ย มันจะไม่มีอะไรที่เหมือนน่าดึงดูดใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นพวกของรางวัลใหญ่ แต่มันเป็นแค่กิจกรรมชั่วคราวเฉยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ อ่าของเนี่ย ที่ผมสนใจมากเลยในนี้ อันนี้อันนี้ผมมีละ อันนี้ผมอะอันนี้ผมมีละ แล้วก็ ไอ เนี่ยผมผมสนใจนี้อยู่นิดๆนะคือของรอบนี้ผมว่าแบบเออ ที่จริงเรือนี้ผมซื้อได้นะจะเป็นเรือ tier สองอะแต่ tier สามผมเป็นจะซื้ออยู่ เนี่ยคือของมันน่าสนใจบ้างนะ คือบางครั้งของของอะมันดีมาก แล้วก็ ถามว่ารางวัลใหญ่คืออะไรเหรอครับ รางวัลใหญ่ในนี้ไม่มีฮะ คือมันเป็นแบบว่าให้เราเก็บแต้มมาซื้อของเนี่ย มันมีลายพรางอะไรให้เลือกได้นะฮะ เป็นกิจกรรมชั่วคราวเฉยๆนั่นแหละ คือขอเผื่อแบบยังไงอ่ะ คือเราเล่นเฉยๆใช่ไหมเราไม่ได้อะไร แต่ถ้าเรามาฟาร์มด้วยเนี่ยอ่าอาจจะแบบผมเล่นบ่อยอะไรมาซื้อของอะไรพวกนี้ ของที่ผมสนใจก็มีแค่ตอร์ปิโดอ่ะเออเพราะตอร์ปิโดผมไม่ค่อยมี <laughs> ตอร์ปิโดผมจนมากเลยตอนนี้ บอกตรงๆอ่ะตอร์ปิโดผมแทบไม่มีอ่ะตอร์ปิโดจนจน ไอ้จะเปิดคลังสต็อกตอร์ปิโดให้ดูเลย คือแบบน้อยเกิน ไหนวะคลังสต็อกตอร์ปิโดเนี่ย <laughs> เนี่ย ผมมีเท่านี้เองอ่ะคลังสต็อกเป็นตอร์ปิโดคือแบบน้อยมากอ่ะมันแทบไม่มีเลย ตอนนั้นฮะก็ ง่ายๆวิธีการได้รับกุญแจนะฮะอ่าวิธีการได้รับกุญแจฮะคือเราเล่นเก็บแต้มให้มันตัน แล้วค่อยไปเปิดกล่องครั้งเดียวก็ได้ เช่นกัน หรืออีกวิธีหนึ่งคือการทำภารกิจให้หมดแล้วมาเก็บภารกิจอันสุดท้ายเนี่ยคือ การทำภารกิจทั้งหมดให้สำเร็จแล้วเราจะได้กุญแจมาดอกหนึ่งนะฮะ หรือถ้าแบบว่ามันน้อยเกินไปถ้าสมมติอันนี้ตันแล้วใช่ไหมถ้าอันนี้ตันแล้วแบบ เราจะเอากุญแจมาจากไหนอีกอะนอกจากไอ้ภารกิจเนี่ยอ่าไม่เป็นไรฮะผู้พัฒนาเขาคิดไปแล้วคือในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถเก็บกุญแจได้สิบห้าดอก เห็นแถบขวาล่างเนี่ยไหมนะสิบห้าดอก เฉพาะเราเล่นออนไลน์เท่านั้นนะฮะต้องเล่นออนไลน์นะถึงจะได้เล่นออฟไลน์ไม่ได้นะจ๊ะ อ่า กุญแจหาจะได้จากอ่าเห็นไหมทำภารกิจแล้วก็เล่น สิบห้า การรบของวันแรกในโหมดพิเศษก็คือนี่ โหมดนี้ อ่าถ้าเป็นแบบเครื่องบินอ่ะจะเป็นโหมดสงครามเวหาแต่เป็นเรือปกติถ้ามันไม่ใช่เครื่องบินนะอ่าเดี๋ยวผมเอาเรือประจันบานก่อน นะประจันบาน มันจะเป็นนี่ศึกทะเลเดือดแบบนี้ อ่ะมันก็ต้องเล่นออนไลน์อย่าเล่นออฟไลน์นะออฟไลน์ไม่ได้นะจ๊ะโอเค อย่าหาว่าไม่เตือน และอย่างสุดท้ายอย่างที่สามนะก็จะเป็นข้อมูลเสริมเล็กๆน้อยๆนะที่เขาได้แอบปรับปรุงไปเล็กๆน้อยๆบางครั้งที่น้องๆอาจจะไม่รู้ตัว อันดับแรกฮะคือหน้า ยู ไอ ที่ปรับเปลี่ยนไปเราจะเห็นอันนี้คือน้องๆอาจจะสังเกตได้ฮะมันอยู่หน้าล็อบบี้แหละเนี่ย คือตั้งแต่หมวดจัดอันดับหมวดจัดอันดับตอนแรกจะอยู่ตรงกลางอันนี้มันมาเปลี่ยนอยู่ฝั่งขวาแล้วนะมันเปลี่ยนมาอยู่ขวานะฮะ แล้วก็แรงใหม่จะมาเร็วๆนี้ด้วย และต่อมานะคือพวก หน้า ยู ไอ ของฝั่งซ้ายของ Battle Pass ตอนแรกอาจจะยังไม่บอกว่าเออ อีกกี่แต้มเราจะผ่านขั้นหนึ่งอันนี้มันบอกนะตอนนี้ผมขาดอีกยี่สิบแต้มผมก็จะไปที่ขั้นอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นที่สิบเจ็ด และหน้าต่างกิจกรรมฮะอันนี้มันแบบเพิ่มมาใหม่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตอนแรกเรากดไปปั๊บมันจะกดเข้าไปเลยแต่นี้มันกดเลือกได้ดังนั้นฮะในอนาคตมันอาจจะมีกิจกรรมซ้อนก็เป็นไปได้เช่นกันฮะ อีกอย่างหนึ่งต่อมาฝั่งซ้ายล่างนะฮะตอนแรกมันไม่ได้กระจุกกันอยู่แบบนี้นะมันไม่ใช่แบบนี้เลย อันนี้ก็เปลี่ยนไปเช่นกันครับผม ส่วนอย่างอื่นนะก็ยังเหมือนเดิมฮะมันเปลี่ยนไปเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะแต่ก็ทำให้ยูหน้า ยู ไอ นี่ดูเรียบง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าโอเคครับผมโอเคกับอัปเดตนี้ฮะ อ่ะแล้วก็เก็บตกเสริมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะก็โหมดจัดอันดับนะตอนแรกมันยังไม่มีหรอก ก็คือ สมมติเรามาที่โหมดจัดอันดับแล้วก็ดูที่ร้านค้านะฮะมาที่อื่นๆจะเห็นว่าการป้องกันจัดอันดับนั่นเองนะก็คือเป็นพวกแบบว่า ป้องกันแรงตกอะไว้ง่ายๆนะมันประมาณนั้นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ต้องเข้าไปรอในเกมอ่ะเดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บหนึ่ง และตอนนี้นะฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมอ่าตอนแรกหมอกควันจำกันได้หรือเปล่าว่าหมอกควันมันจะเป็นออกเทาๆแต่ตอนนี้ถ้าหมอกควันมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ช่องแวบ อ่าเป็นไงหมอกควัน คือเรามองแบบเนี้ย เนี่ย เรายังมองไม่ค่อยเห็นเลย นะคือหมอกควันนะฮะหมอกควันมันเปลี่ยนไปเขาบอกว่าหมอกควันจากตอนแรกสีเทาๆเขาให้เป็น ออกสีดำนิดๆนะฮะ ผมว่ามันแหลกมากเลยนะจริงๆคือมันควันหนากว่าเดิมมากเลย ก็ถือว่าโอเคนะ จริงๆผมลองไปดูในมุมมองอื่นแล้ว คือเรียกว่ามันดำหนาเตอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมเจอเจอผมจะเอาให้ดู อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนิดนึงนะ แต่ศัตรูตายไปแล้ว คือมันจะเป็นไหนไหมตอนแรกมันดอกเทาๆนะฮะออกเทาๆขาวๆนิดๆ ตอนนี้มันเป็นอ่ะเทาๆดำๆไปแล้ว คือมันจะทำให้มองยากขึ้นนิดนึงนะ ดังนั้นฮะ ก็ใช่ฮะเขาปรับเปลี่ยนแค่นี้เฉยๆ ผมพามาดูแค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า อ่ะแล้วก็มาอย่าง ผมว่าน่าจะใกล้สุดท้ายแล้ว ก็คือเขาว่า Deathmatch เนี่ย ก็คือเขาได้เพิ่มโหมดนี้เข้ามา เนี่ย ที่ซ่อนของมังกร คือตอนแรกมันโดนเอาออกแล้วผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะฮะในอัปเดตนี้ ดังนั้นก็อันนี้ไม่รู้นะ แต่เขาว่าบอกว่าแผนที่ใหม่สำหรับโหมด Deathmatch นะฮะ แล้วก็ในสงครามเจ้าเวหาก็มีนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนิดๆหน่อยๆโหกระตุกเลยไอ้ชัย อ่ะก็โดยรวมประมาณนี้ แต่ผมว่าอีเวนต์ผมอีเวนต์ที่แล้วผมเล่นไปแล้วนี่แผนแผนแผนที่นี้อีเวนต์ที่แล้วผมว่าผมเล่นไปแล้ว แต่เขาเขียนมาอย่างนั้นนะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นด่านประมาณนี้เลยด่านออกจีนๆเนี่ยเออจีนๆหน่อย ใช่ มันจีนเลย <laughs> มันจีนเลยเป็นกำแพงจีนขนาดไหนมันจีนเลย เชื่อเชียเชื่อ อ่า แล้วก็สงครามเจ้าเวหามีนะ เนี่ย อันนี้คือของสงครามเจ้าเวหานะ มีเหมือนกัน โอเค ซึ่งโดยรวมการอัปเดตก็มันก็จะมีประมาณนี้แหละ คือถ้าลงลึกกว่านี้มันจะมึนหัวมากๆ เพราะว่าผมอ่านก็ยังมึนหัวเลย ก็ แน่นอนฮะ อย่างเครื่องบินใหม่ฮะเราผมคงไม่ได้รีวิวให้ดูเพราะว่ามันเนื่องจากว่าผม มันต้องเติมอ่ะพี่แล้วพี่ดูราคาสิมันช่างงดงามจริงๆเลยน้องเอ้ย ดังนั้นฮะ ก็ผมอาจจะได้รีวิวให้เพียงเท่านี้ แต่แท้จริงแล้วฮะ MODERN WARSHIPS เขาก็ได้ อัปเดตที่แอบอัพนิดๆ คือเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูหัวข้ออย่างเช่นอัปเดตประสิทธิภาพ ก็คือพวกภาพต่างๆนะก็เห็นว่าเขาอัปเดตควันให้มันดำขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพควัน อาวุธเลเซอร์ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ปรับปรุงการมองเห็นรอบเรือนะ อีกอย่างคือเขาก็ได้แก้ไขข้อบกพร่อง คือเขาไม่ได้ทิ้งเกมนะ คือแบบปืนใหญ่อัตโนมัติที่เล็งผ่านสิ่งกีดขวาง คือไอ้ปืนใหญ่อัตโนมัติที่มันเล็งสิ่งผ่านสิ่งกีดขวางเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน ด่านด่านหนึ่งเนี่ยเนี่ยด่านยอดหินเนี่ยด่านยอดหินอ่ะจะเป็นบ่อยนะฮะ คือมันเล็งทะลุรอไปเลย แล้วมันก็ยิงทะลุไปเลย คือมันไม่ได้ยิงทะลุนะ แต่มันยิงติด มันยิงติดก็จริง มันแล้วมันก็จะยิงไปเรื่อยๆ ทั้งนั้นที่ศัตรูฮะอยู่หลังหิน คือด่านยอดหินเนี่ยจะเป็นกันบ่อย ต่อมาฮะคือลายพรางคือลายพรางบางครั้งลายพรางผมใส่กับเรือลำนี้ แต่เครื่องบินมันไม่ติดไปด้วยนะ อันนี้ก็เขาแก้ไปเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างฮะกระสุนจากคือเครื่องยิงลูกระเบิดบางครั้งมันยิงแล้วมันก็พลาดเป้านะฮะเขาเลยแก้ใหม่ อาจจะแบบ ตัวล็อกเป้าอ่ะคือมันยิงแล้วมันพลาดเป้าเหมือนตัวนี้ อันนี้คือล็อกเป้านะ อันนี้ตัวนี้คือล็อกเป้านะฮะ คือยิงลูกระเบิดมันมีแบบล็อกเป้าด้วยนะอ่าเผื่อใครไม่รู้ มันล็อกเป้าแล้วบางครั้งมันยิงไปปุ๊บ มันยิงไปแล้วมันควรจะเข้าแต่มันพลาดนะฮะอันนี้เขาก็แก้ ส่วนใบพัดเรือฮะมันมีใบพัดเรืออยู่ลำหนึ่งฮะของ อาร์ เอฟ อันไหนสักอันนี่แหละ เนี่ยใน อาร์ เอฟ วงตระกูล อาร์ เอฟ เนี่ยแหละ มันมันหมุนกลับด้านนะมันหมุนผิดทาง คือมันมันเราเดินหน้าแต่มันหมุนถอยหลังนะฮะมันเป็นแบบนี้เขาแก้ไปเรียบร้อยฮะ อันนี้ผมผมอ่านแล้วผมยังงงแบบฮะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ฮะในเกมอีกอย่างฮะโดรนฮะมันมีโดรนอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันบอกว่าไม่ถูกไซส์ไม่ถูกขนาดนะคือแบบ อ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเช่นโดรนลำนี้นะฮะที่จริงนะอาจจะแบบว่าขนาดที่จริงอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้อาจจะเล็กกว่านี้เขาเลยต้องมานั่งแก้ใหม่นะเขาเน้นอย่างขนาดอ่ะคุณคิดเอานะเกมนี้ดีมากเลย และอย่างหนึ่งที่ผมว่าผมก็ถ้าผมเจอผมก็จะขำเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างเหมือนเรือยามาโตะแล้วกัน อ่ะ คือโอ้ยฐานฐานมันอยู่ลึกเว้ยเอาขอฐานสูงๆหน่อย อ่ะฐานสูงๆอย่างเช่นอันนี้แหละ อ่ะฐานสูงๆ ฐานสูงๆขอสูงๆหน่อยเอาสูงกว่านี้ มันต้องเป็นเรือปืน แบบนึงผมผมขอหาแป๊บนึง มันไม่มีอ่ะ อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ฐานมันลึกไปเดี๋ยวผมผมขอหาแป๊บนึง อันนี้ไงเจอละ โอเคเจอแล้วนะคืออ่าอย่างเช่นไอ้ปืนกระบอกนี้ฮะคือเห็นไหมว่าเวลามันหมุนเนี่ยมันจะหมุนแค่ท่อนบนนะท่อนล่างมันไม่หมุนเลยนะฐานปืนมันไม่หมุนนะ แต่มันจะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งนะฮะที่เขาแก้เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ไม่ต้องไปหามันนะฮะคือเขาบอกว่าฐานปืนนะมันหมุนไปกับปืนด้วยเห็นไหมมันหมุนแค่ครึ่งหนึ่งนะ ท่อนล่างมันไม่ได้หมุนแต่ไอตอนนั้นมันหมุนไปด้วยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กได้ยังไง คือเรียกได้ว่าทำแบบระเบิดระเบ้อเลยจังหวะนี้ฐานปืนหมุนไปด้วย คือถ้าเป็นยามาโตะเนี่ยน่าจะฮานะดูนะฮะคือแบบฐานปืนหมุนไปด้วยมันมันใช่เหรอเอา มันมันเป็นอะไรที่น่าตลกมากเลยนะฮะแต่ก็อย่างว่ามันคือบั๊กครับผม อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะสำหรับข้อผิดพลาดในแพทที่แล้วคือ สมมติ อ่าเอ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 า Enterprise สมมตินะฮะ ผมเลือกลำนี้มาปั๊บแล้วผมจะดูอาวุธ อ่ะสมมติผมกด เจ ยี่สิบหก ใช่ไหมอ่ะฐานแท่นปล่อย เจ ยี่สิบหก ก็จะเปิด ถ้าผมกด เอฟ ยี่สิบสอง ฐาน เอฟ ยี่สิบสอง ก็จะเปิดตัวดีดนะฮะ คือมันก็จะเตรียมมาอย่างเงี้ยแต่ข้อผิดพลาดรอบนั้นนะ คือผมกดเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วฐาน เอฟ ยี่สิบสอง มันตั้งขึ้น ผมกด เจ ยี่สิบหก อาจจะแบบฐาน เอฟ ยี่สิบสอง มันตั้งขึ้นแบบนี้ คือมันไม่ใช่นะชิด มันไม่ใช่นะ มันยังไงอ่ะ มันแปลกๆนะ คือผมกด เจ ยี่สิบหก จะเอา Take off แต่ฐาน เอฟ ยี่สิบสอง มันขึ้นแทนนี่คือยังไงนี่ มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ คือ <laughs> มันเป็นบั๊กที่ไม่ต้องไปซีเรียสฮะ มันคือเรื่องฮาๆนะของเกม Modern Warship นะ คือเรียกได้ว่า <laughs> ก็ผู้พัฒนาเขาแก้ไปแล้ว เราไม่ต้องเราไม่เจอหรอกนะเอาจริงๆ เป็นผมผมเจอผมก็ขำอะผมแบบอยากเห็นด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่น่าตลกฮะมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะเอาจริงๆ โอเค นี่ก็โดยรวมของอัปเดตในรอบนี้ ส่วน spoil ไปนิดนึงแล้วกันนะ Modern Warship นะฮะเขาจะอัปเดตเรือดำน้ำใหม่เข้ามา ซึ่งผมยังไม่บอกนะครับว่ามันคือเรืออะไร แต่ผมจะเอารูปหนึ่งให้ดูนะ อันนี้คือรูปตัวอย่างที่เขาปล่อยมาในข่าวของทางเว็บไซต์ทางการของ Modern Warship ซึ่งก็เป็นเรือน้ำที่ผมว่าโอเคมากเลย แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะว่าขีปนาวุธเขาล็อกมาให้นะฮะ <laughs> ขีปนาวุธเขาล็อกมาให้คือเราจะใช้ได้แค่ตอร์ปิโดนะเขาเราเปลี่ยนได้แค่ต่อเท่านั้น แล้วก็อย่างว่านะมันเป็นเรือน้ำไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรือเติม หรือเรือใน Battle Pass ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันเขาบอกมาทั้งข้อดีข้อเสียนะ ซึ่งถ้าใครอยากอ่านไปอ่านในเว็บไซต์เอานะ ผมไม่มาสรุปให้นะ ก็ให้โดยให้ดูโดยประมาณนี้แหละ โอเค ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้นะฮะเครื่องบินลำนี้ถือว่าโอเคมาก ได้มาเมื่อไหร่จะรีวิวให้ ส่วนปืนอันนี้นะฮะปิดปิดทิ้งท้ายไว้ปืนนะ ใครอยากให้รีวิวข้อดีข้อเสียก็บอกได้ฮะ ส่วนทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งอันนี้ให้คิดไว้ฮะเผื่อเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ถามอีกเช่นกันเผื่อใครดูถึงตรงนี้ ผมว่าจะปั้น เอ ไอ สักตัวหนึ่งนะ เพื่อให้มันเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของอาวุธ ซึ่งผมว่าจะดูของปืนใหญ่ tier สองก่อน เพราะว่าคุณดูงบผมดิ งบผมมีแค่ สิบสี่ ล้าน ซื้อแค่ tier สามกระบอกเดียวงบผมก็เกลี้ยงแล้วฮะ เนี่ย สิบหก ล้านยังซื้อไม่ถึงเลยหรือจะลองของปืนใหญ่อัตโนมัติก็ได้ หรือจะให้ลองปตอก็ได้ฮะ แต่ผมขอย้ำว่าขอลองขอเทียง tier สองก่อนนะ เพราะว่างบมันไม่ถึงจริงๆอ่ะอ้าวมันทำยังไงอ่ะ งบฉันไม่ถึง ใครใจดีฮะก็ส่งงบมาให้หน่อยสักร้อยล้านฮะ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย แล้วผมก็สำหรับการอัปเดตของ Modern Warship ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again.